สวัสดีครับ เราอยู่ที่ร้าน KOUEN นะครับ สยามสแควร์นะ วันนี้จะพาเรามากินร้านบุฟเฟ่ต์ร้านนี้กันนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเมนูกันก่อนเลยนะก็วันนี้เรามากันที่บุฟเฟ่ต์ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เบียร์อาซาฮีนะครับ รวมอยู่แล้วนะครับ ราคานี้นะครับจะจ่ายเป็นเป็นเงินสดหรือว่าเป็น credit card ก็ได้นะครับ ไม่มี service charge เพิ่มนะครับ ก็ราคานี้เน็ตเรียบร้อยแล้ว สั่งเมนูนะครับ ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น shasimi รวมนะครับ อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็มีเมนูที่หลากหลายมากนะครับ มีไก่ มีทอดมีปลาหมึกยักษ์นะครับ ดองวาซาบิก็มีนะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูเต็มๆกันอีกทีนะครับ ว่าสั่งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เหมือนในรูปหรือเปล่านะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ วันนี้ถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในแฟนเพจได้นะครับ ก็มีข้าวด้วยนะครับ ราคาเซซาว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่า อันนี้เป็นราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็สั่งตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ก็มีท้องปลาแซลมอนมีชาบูเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ นะครับของหวานสำหรับหน้าตาเมนูนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากเลยนะครับ นี่ก็เริ่มต้นจากหน้าแรกก่อนนะ เยอะมากนะครับ ก็จะมีชุดรวมปลาดิบนะครับโฮตาเตะ เนื้อวากิวมีปลาไหล มีของพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเมนูของหวานเพิ่มเข้ามา ก็จะเป็น signature ของเมนูตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลย วิธีสั่งอาหารก็จะใช้ นะครับ ติ๊กนะครับ บนโต๊ะนะครับ แล้วก็ให้พนักงานก็มีกริ่งสำหรับเรียกพนักงานด้วยอาหารชุดแรกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ถ้ามากกว่านี้โต๊ะน่าจะ ไม่มีพอแน่เลยนะครับ วันนี้มากันสองคนนะครับ ก็เลยได้โต๊ะที่ไม่ใหญ่มาก ปลาดิบรวมนะครับ ในชุดพรีเมียมนะครับ หนึ่งสามเก้าเก้า โดยเฉพาะนะครับ ก็คือมันจะแยกกันปลาดิบรวมในชุดที่แบบ ราคาปกติกับในชุด หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมีให้กุ้งมานะครับ เป็นกุ้ง น่าจะเป็นกุ้งโบตันนะครับ ให้มาสองตัวนะครับ ก็ไซส์เนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีโฮตาเตะนะครับ หอยเชลล์นะครับ ให้มาสองชิ้นนะครับ แล้วก็อากามินะครับ ในส่วนของ เนื้อแดงของปลาทูน่านะครับ ก็ให้มาสามชิ้นนะครับ แล้วก็เป็น น่าจะเป็นปลาฮามาจินะครับ แล้วก็มีท้องแซลมอนนะครับ แล้วก็มี รวมมานะครับ มาชิมกุ้งนะครับ ตัวใหญ่มากอ่ะ คือลองกินเปล่าๆดูเพราะว่า อยากรู้รสชาติกุ้ง สัมผัสแรกคือจืดแต่ว่าเคี้ยวไปพักมันจะหวาน เนื้อกุ้งหวานแล้วกรอบมาก โอเคอ่ะตอนแรกนึกว่าจะไม่คุ้มนะครับราคานี้แต่ว่าสุดยอดนี่คือในส่วนของครีบปลาตาเดียวนะครับก็หนึ่งที่จะมีห้าชิ้นคือที่นี่คุ้มมากนะครับบุฟเฟ่ราคานี้แต่ว่าให้เอ็นกาวะมาแบบเป็น shasimi อะครับเพราะว่าปกติเนี่ย เคยไปกินบุฟเฟ่ราคาประมาณนี้อยู่แต่ว่าเอ็นกาวะก็ยังต้องเป็น sushi อยู่นะครับก็คือมีข้าวมาด้วยแต่ว่าแบบอันนี้คือให้มาเป็น shasimi เลยนะครับชิมเอ็นกาวะนะครับ มีความมันตามเอกลักษณ์ของเอ็นกาวะนะครับแต่ว่าเอ็นกาวะที่นี่รู้สึกว่ามันลื่นนุ่มแล้วก็หวานแต่ว่าไม่ไม่เละ คือเอ็นกาวะบางที่มันจะเละเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยมันยังมีความเป็นเป็นชิ้นอยู่นะครับ โอเคเลยของปลาแซลมอนนะครับก็เป็นส่วนที่มีมันเยอะที่สุดนะครับในของปลาแซลมอนนะครับ เอกลักษณ์ของมันก็จะเป็นอย่างนี้ ที่นี่สามารถขอวาซาบิกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้นะครับ ชิมโชยุนะฮะ นุ่มมากอ่ะ อร่อยมาก มีความนุ่มวาซาบิที่นี่ขึ้น ใช้ได้นะครับรสชาติโอเคเลยนะครับตอนแรกชีสจะยังไม่ละลายเท่าไหร่นะครับนี่คือโฮตาเตะ ย่างชีสนะครับก็จะมาบนเตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อันที่สองอันนี้ก็จะเป็นกุ้งย่างนะครับซอสเมนไตนะครับก็ on top ด้วยไข่ปลาครับโทบิโกะนะครับดูจากลักษณะเงาๆนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือ มันปูย่างนะครับเพิ่งเคยกินที่นี่ที่แรกนะครับก็ไม่รู้จะเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับก็มาบนเตาแบบนี้เช่นกันนะครับ ชีสยืดมากอ่ะ หอยตัวใหญ่มากจริง คือชีสเป็นแผ่นเลยครับ โหควันขึ้น มากๆคำเดียวไม่หมดอ่ะยืดมากจริง ยืด นะครับ ยืดมากครับโฮตาเตะย่างชีสนะครับยืดจากเตาลงมาถึงจานเลยเดี๋ยวลองชิม คำแรก อร่อย มันมีความเผ็ด มันจะมีความเผ็ด ติดลิ้นนิดๆแล้วก็จะมีความเค็มของอิคุระหน่อยๆแล้วก็มีความยืดแล้วก็ ความมันของชีส หอยก็จะแบบตัวใหญ่มากแต่เขาก็จะตัดมาเป็นชิ้นๆชิ้นหนึ่งก็จะประมาณพอดีคำแบบเนี้ย โอเคเลยอ่ะอร่อยมากแล้วเขาแบบใส่ซอสมาด้วยแบบไม่ได้ชีสเฉยๆมันยืดมาก ต่อไปเราจะชิมกุ้งนะครับก็ถ้าเห็นเนื้อตรงนี้ก็จะมีมายองเนสนิดนึงด้วยนะครับ ตัวใหญ่มากกุ้งโบตันเนาะ เนื้อกุ้งกา ยุ่นยุ่น ย่างสุกกำลังดีมีรสชาติของมายองเนสได้ texture ความกรุบของไข่ปลาบินนะครับโทบิโกะ มาด้วย อร่อยมากๆนะครับโอเคเลย เป็นคานิมิโซะนะครับก็ข้างในก็ จะมีไข่กุ้งให้มาด้วยนะครับก็เราสามารถขอช้อนได้ นะครับ ก็ร้อนมากๆเลยเพราะให้มาบนเตาก็เยอะเยอะให้เยอะเนาะนะครับ อร่อย มันเป็นมันมันมีความหวาน ไข่กุ้งใส่ไปเพื่อเพิ่ม texture ให้มันมีความกรุบไม่แน่ใจว่าไข่กุ้งหรือ หรือไข่ปลาบินน่าจะเป็นโทบิโกะเพราะปกติไข่กุ้งน่าจะเล็กกว่านี้แล้วก็ ไม่กรุบเท่านี้ อร่อยครับมาอีกอันมาแล้วนะครับอันนี้คือเนื้อวากิวย่าง บนใบโอบะนะครับก็จะ on top ด้วยไข่ปลาแซลมอนอีกเช่นกันนะครับมาบนเตา เราก็จะรอให้มันสุกอีกนิดนึงก่อนนะครับเราค่อยกินนะครับก็มันก็จะสุกด้านเดียวแหละนะครับ นะครับ มาดูคำนี้กัน อืม มันนุ่มมากอะ เนื้อมันนุ่มมากมีความหวานของซอส อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากนะครับเมนูนี้แบบเฮ้ย peak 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 นะครับ peak มาก อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริงปูซูไวนะครับย่างนะครับออกเสียงให้ดีซูไวนะครับสองพยางค์นะฮะ ก็มีมะนาวมาให้ด้วยก็คงต้องบีบมะนาวก่อนนะ นี่คือปูซูไวนะฮะ รสชาติกินไปจะรู้สึกว่าเนื้อเป็นเส้นๆแห้งๆไม่ได้แบบเนื้อเต็มอะไรมากมายแต่โดยรวมก็อร่อย นะครับบีบมะนาวไปมันก็จะเพิ่มความเปรี้ยวนะครับเนื้อปูจะหวานอ่อนๆแล้วก็ถือว่าโอเคเพราะเราก่อนหน้านี้เราเคยกินปูแบบเนี้ยที่ร้านร้านหนึ่งเนื้อมันจะหลวมๆกว่านี้นะครับแล้วก็แต่ว่าเนี้ยเนื้อจะเต็มมากๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้โอเคกล้ามให้มาใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากแล้วก็อร่อยใช้ได้ นุ่มกินเข้าไปแล้วละลายเลยนะครับก็ไม่ค่อยเป็นชิ้นเท่าไหร่นะครับก็รู้สึกเฉยๆกับโฮตาเตะนะครับ จริงนะฮะ อร่อยฮามาจิก็อร่อย นะครับต่อไปก็เป็นส่วนทูน่านะครับก็ส่วนทูน่ารู้สึกว่า ธรรมดาธรรมดากลางๆนะครับดูสี กลางๆนะครับมันมีความใสๆหน่อยอ่ะ ธรรมดาครับ เหมือนทูน่า แช่แข็งตามแม็กแวลูทั่วไปนะครับก็อันนี้ปกติไม่มีอะไรนะครับ ก็โอเคอ่ะเมนูโดยรวมแบบดีมากราคานี้แบบโคตรคุ้มเลยครับดีมาก
เจเป็นคนโมคนเก่ง
อันนี้นะครับอันนี้เป็นเมนูที่อยู่ในชุดปกตินะครับ สั่งเข้ามานะครับก็จะเป็นเมนูหมูชาชูนะครับเดี๋ยวจะมาลองชิมเลยนะครับหมูชาชูเป็นหมูสามชั้นนะครับ
นี่ไม่ไม่รู้แล้วเนี่ย
ที่หมักซอสมานะฮะ ชิ้นใหญ่มากนะครับหมูชาชูชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวลองชิม
น่าจะหนึ่ง น่าจะหนึ่ง
ชาชูที่นี่นุ่มมากนุ่มเหมือนในราเมงเลย
แต่ว่าพี่ติ
นุ่มมากจริงรสชาติเข้มข้นไม่เค็มเกินไปนะครับอร่อยนะครับหนึ่งที่จะมาสี่ชิ้นนะครับ อร่อยมากนะครับเมนูที่นี่อร่อยทุกเมนูเลย ใช้ได้ดีมากอันนี้คือเนื้อแกะนะครับก็จะเสิร์ฟมาพร้อมมันน้ำพริก คล้ายๆน้ำพริกเลยอ่ะ มีรสเผ็ดแล้วก็หวานๆหน่อยแล้วก็มีมะนาวนะครับ มาเสิร์ฟยังร้อนอยู่เลยแต่ว่ามีความเหนียวมีกลิ่นสาบอยู่ ส่วนเนื้อที่ให้มาติดมัน แต่กลิ่นแรงกลิ่น กลิ่นสาบแรงนะครับก็ ส่วนตัวไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเคยกิน แกะที่หนึ่งอ่ะที่เดียวเลยอ่ะที่แบบว่าไม่มีกลิ่นสาบแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่ส่วนใหญ่ ไก่ทอดซอสนะครับ ร้อนมาก กรอบ ควันขึ้นเลยอ่ะ อร่อยครับ รสชาติ โอเคนะครับเอาตรงๆเลยนะคล้ายๆบอนชอนอ่ะนะฮะ ซอสเนี่ยไม่รสจัดเกินไปคือบางร้านเนี่ยที่ทำไก่แบบนี้เป็นบุฟเฟ่เนี่ย ซอสจะรสจัดมากคุณสังเกตนะควันมันขึ้นร้อนมากนะครับ คือถ้าถ้ารสจัดเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะครับอันนี้ก็จะแบบ กำลังดี มากๆนะครับทำมาแบบให้กินเปล่าๆได้กำลังดีอร่อย ใช้ได้เลยนะครับแม้กระทั่ง เมนูเล็กๆนะครับก็ใส่ใจนะครับใช้ได้ร้านนี้โอเค ดีมากนี่คือเมนู sushi เนื้อวากิวบอมนะครับก็คือมันจะบอมด้วยไข่ ข้างบนนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะหยิบขึ้นมาได้หรือเปล่าเพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นข้าวไซส์เล็กๆนะฮะก็เละครับบอกได้เลยนะฮะมันโดนบอมมาแล้วแหละ ชีวิตลำบากมากในการกินชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นใหญ่มาก โอเคอ่ะ รสชาติก็เหมือนเนื้อวากิวไอ ไอที่ย่างบนใบไม้แต่ความหอมน้อยกว่านิดนึงเพราะว่านั้นมันได้ความหอมบนใบไม้ด้วย แต่เนี้ยมันจะมีความนุ่มของไข่ที่อยู่ด้านบนเพราะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวไข่มันจะสัมผัส ปากด้านบนก่อนเลยนะครับก็จะได้ความรู้สึกคาวเล็กๆนะครับก็แล้วแต่ใครชอบไหมผมเฉยๆบุฟเฟ่ร้านนี้มี special drink นะครับก็คือเบียร์อาซาฮีให้ด้วยนะครับสั่งเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเลยนะครับเมนูของหวานนะครับเป็นไข่หวานสูตรพิเศษเฉพาะของร้านนี้นะครับก็เท่าที่ดูนะครับเนื้อมันก็จะฟูๆคือชิมมาแล้วเนี่ยคล้ายขนมบ้าบิ่นจริงๆนะแต่ว่าด้วยความหวานอ่อนๆของมันอ่ะมันทำให้เมนูนี้ออกมาเนี่ยอร่อย เพราะว่ามันแข็งตรงกลางมันจะนิ่มคล้ายๆกันเลยถ้านึกไม่ออกนึกถึงขนมบ้าบิ่นนะฮะแต่อร่อยอร่อยกว่าเยอะอร่อยอร่อย